เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Dimension สวยๆเดิมๆโรงงานเลยกับราคาย่อมเยาอีกเช่นเคย หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสุดคุ้มครับ เครื่องดีเกียร์ดีเครื่อง วีเทค นะครับเป็นรถบ้านด้วยรถบ้านมือเดียว น้ำมันล้วนๆเจ้าของดูแลอย่างดีครับรถสภาพดี ภาษีปีหน้านะครับหกเจ็ดใช้กันอีกยาวๆพร้อมใช้ กับราคาสุดคุ้มอย่างนี้นะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสุดคุ้มรถมือเดียวป้ายแดง เครื่องดีเกียร์ดีขับดีครับเล่มชุดโอนครบ ภายในยังสะอาดครับเบาะหนังไม่ขาดไม่โทรม ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ของวิทยุก็เปิดฟังกันไม่มีเหงาหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ห้องเครื่องคันหน้ายังเรียบๆเลยครับมาเก็บซ้ายขวาครับดูกันชัดๆน็อตฝากระโปรงครับไม่เคยถอดออกมาซ่อม ไม่เคยโดนชนไม่เคยถอดออกมาซ่อมสีนั่นเองครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ